องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ Food and Agriculture Organization of the United Nations ได้คาดการณ์ว่าในปีคริสต์ศักราช สองพันห้าสิบ จำนวนประชากรโลกจะเพิ่มมากถึง เก้าจุดหนึ่ง พันล้านคน ซึ่งอาจเกิดภาวะอดอยากและขาดแคลนอาหาร ทั้งมนุษย์และสัตว์ การบริโภคแมลงจึงถูกเสนอให้เป็นแหล่งอาหารทางเลือกใหม่สำหรับประชากรโลกในอนาคต เนื่องจากเป็นอาหารที่มีโภชนาการสูง ทั้งโปรตีน ไขมัน และวิตามิน สามารถใช้เป็นอาหารทดแทนโปรตีนจากสัตว์ได้เป็นอย่างดี การบริโภคแมลงจัดว่าเป็นวัฒนธรรมการบริโภคในท้องถิ่นที่มีมาช้านานในหลายประเทศทั่วโลก แมลงที่คนทั่วโลกนำมาบริโภคมีมากกว่า สองพัน ชนิด ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งในแถบภูมิภาคเอเชียที่นิยมบริโภคแมลง โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แมลงที่นำมาบริโภคมีมากกว่า สองร้อย ชนิด จิ้งหรีดเป็นหนึ่งในชนิดแมลงที่คนไทยนิยมนำมาบริโภค เนื่องจากมีรสชาติอร่อย และหาได้ง่ายตามธรรมชาติ ปัจจุบันมีเกษตรกรในหลายพื้นที่ทำฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีด เพื่อการค้าอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อาทิเช่น จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดกาฬสินธุ์ มีกำลังการผลิตโดยรวมทั้งประเทศมากถึงปีละ เจ็ดพันห้าร้อย ตันต่อปี คิดเป็นมูลค่าจิ้งหรีดสดและแปรรูปรวมกว่า เก้าร้อย ล้านบาท จากตัวเลขดังกล่าว ถือได้ว่าจิ้งหรีดเป็นสัตว์เศรษฐกิจทางเลือกใหม่ ที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรรายย่อยได้เป็นอย่างดี การเลี้ยงจิ้งหรีดเมื่อครบรอบการเลี้ยง ต้องมีการทำความสะอาดคอกที่ใช้สำหรับการเลี้ยงจิ้งหรีด เพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อแผงไข่สำหรับเลี้ยงจิ้งหรีด จากการสัมภาษณ์เชิงลึกจากเกษตรกรผู้เลี้ยงจิ้งหรีดกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มม่อนไหมบ้านคอกคีเก้าสิบ ระบุว่าใช้โดยวิธีการยกแผงไข่ปัดทำความสะอาดด้วยแปรงและฆ่าเชื้อด้วยการตากแดด ซึ่งพบปัญหาที่สำคัญ ขั้นตอนการทำความสะอาดต้องเสียเวลาในการใช้แรงงานคนในการใช้แปรงปัดทำความสะอาดขี้จิ้งหรีด หรือปีกจิ้งหรีดที่ติดค้างทีละแผง และขั้นตอนการฆ่าเชื้อกรณีที่ฝนตก หรือไม่มีแดด ก็ไม่สามารถตากได้ ส่งผลให้การเลี้ยงจิ้งหรีดไม่ต่อเนื่อง วิธีแก้ปัญหาคือ ต้องซื้อแผงไข่ชุดใหม่มาใช้ซึ่งเป็นต้นทุนของเกษตรกร จากประเด็นปัญหาดังกล่าวข้างต้น จึงมีความจำเป็นที่นำเครื่องอบแผงไข่สำหรับการเลี้ยงจิ้งหรีดแบบกึ่งอัตโนมัติ โดยระบบดังกล่าวใช้ระบบลำเลียงแผงไข่ผ่านแปรงหมุนทำความสะอาดแผงไข่ อีกทั้งมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ การใช้ของระบบดังกล่าว ซึ่งถือได้ว่ายกระดับประสิทธิภาพการทำความสะอาดให้สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย ลดการใช้เวลาและแรงงานได้อย่างมาก ส่งผลให้เป็นการลดรายได้ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มม่อนไหมบ้านคอกคีเก้าสิบ และกลุ่มอื่นๆอย่างยั่งยืนต่อไป
หนึ่งที่วิทยาลัยเทคนิคน้ำพองเฮานะครับได้ไป เอ็ม โอ ยู นะครับในเรื่องของทอดนวัตกรรมสู่วิสาหกิจชุมชน
จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน ให้มันสามารถส่งออกจากชุมชนส่งออกจากหน้าบ้านได้แล้วมันจะมีรายได้
วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อเพิ่มความสามารถของชุมชนท้องถิ่น และสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจและสังคมท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เศรษฐกิจฐานรากและชุมชนนวัตกรรม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ รวมทั้งการพึ่งตนเอง และการจัดการตนเองตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้องค์ความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการทำความสะอาดแผงไข่ให้สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ลดการใช้เวลาและแรงงาน เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบทำความสะอาดและฆ่าเชื้อแผงไข่สำหรับเลี้ยงจิ้งหรีด ด้วยเครื่องอบแผงไข่สำหรับเลี้ยงจิ้งหรีดแบบกึ่งอัตโนมัติ สู่วิสาหกิจชุมชน วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อเพิ่มความสามารถของชุมชนท้องถิ่น และสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจและสังคมท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เศรษฐกิจฐานรากและชุมชนนวัตกรรม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ รวมทั้งการพึ่งตนเองและการจัดการตนเองตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้องค์ความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการทำความสะอาดแผงไข่ให้สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ลดการใช้เวลาและแรงงาน เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบทำความสะอาดและฆ่าเชื้อแผงไข่สำหรับเลี้ยงจิ้งหรีด ด้วยเครื่องอบแผงไข่สำหรับเลี้ยงจิ้งหรีดแบบกึ่งอัตโนมัติ สู่วิสาหกิจชุมชน